สิงหาคมของดีประเทศไทย พบกับธุรกิจปลูกไม้น้ำที่ให้ทั้งความงามและผ่อนคลายความเครียดให้กับสัตว์เลี้ยงได้
ต้นไม้หลาย ๆ ชนิด ได้รับคาร์บอนไดออกไซด์ในลักษณะที่ทั่วถึงหรือว่าพร้อมสมบูรณ์ เขาจะมีการคายฟองออกมาที่ปากใบด้วย ซึ่งจะเป็นเสน่ห์ของพันธุ์ไม้น้ำได้อย่างหนึ่งครับ
ในพันไม้น้ำ
มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีที่เป็นบ้านเมืองและแคว้นหรือรัฐร่วมสมัยกับอาณาจักรศรีวิชัยในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยน่าจะมีไชยาเป็นศูนย์กลาง
สัมผัสประวัติศาสตร์อันยาวนานของหนึ่งในอาณาจักรสำคัญแห่งแดนใต้ ในสุราษฎร์ธานี
รักมันก็จะมีหน้าที่คือลงครั้งแรกเนี่ยเป็นการลงเพื่อ ถนอมเพราะฉะนั้นช่อฟ้าที่เป็นไม้ที่ไปตั้งกลางแดดกลางฝนเนี่ย
เรียนรู้ความเป็นมาของรัก ยางไม้ที่สร้างความงดงามให้กับงานศิลปกรรมไทย ในอำนาจแห่งรัก
เรากำลังจะไปไหนครับ เรากำลังจะไปทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ความเป็นมาของรถม้าจังหวัดลำปางว่ามีที่มาจากไหนนะครับ เนื่องจากสมัยก่อนรถม้าจะนิยมใช้อยู่ในกรุงเทพในหมู่ของเจ้าขุนมูลนาย
เที่ยวลำปางด้วยพาหนะอันเป็นเอกลักษณ์ และชมความงามของสถาปัตยกรรมเมืองเหนือ ในท่องเมืองรถม้า ตลอดเดือนสิงหาคมทางช่องของดีประเทศไทย Good TV โทร 020263399